สวัสดีครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆ มัดเชือก มัดเชือกท้ายกระบะ มัดเชือกราวตากผ้า หรือมัดเชือกต่างๆให้มันตึงครับ ผมจะเริ่มจากการแนะนำเชือกนะครับ ที่ผมใช้เป็นประจำจะมีอยู่สามแบบ แบบแรกคือซ้ายมือจะมีลักษณะคล้ายๆเหมือนเชือกลูกเสือครับ แต่เส้นใหญ่ มีความอ่อน มัดง่ายแล้วก็เชือกจะไม่แข็งไม่เป็นปมครับ ต่อมาเป็นตัวที่สองครับ สีชมพูจะเป็นเชือก ผมไม่แน่ใจว่าเรียกว่าอะไร จะเป็นเชือกแข็ง ก็มัดของดีครับ แต่ถ้าเรามัดเราจะเจ็บมือแล้วก็มันจะบาด ของบาดสีรถครับ ตัวที่สามเป็นเชือกแบน ซึ่งผมมีความรู้สึกว่าผมชอบอันนี้มากที่สุด เพราะว่ามัน มันไม่เจ็บมือ มันจับสะดวก แล้วก็ไม่ทำให้ของของเราเกิดความเสียหายครับ ส่วนในคลิปนี้ผมจะเลือกใช้เชือกสีขาวซ้ายมือนะครับ ในการสาธิตการมัดของท้ายกระบะครับ เริ่มจากการมัดด้านแรกนะครับ ด้านที่ยึดเชือกไว้ก่อน เราจะม้วนด้านปลายเชือกให้เกิดเป็นวงกลมนะครับ หนึ่งรอบแล้วเราก็จะ นำเชือกด้านที่จะไปมัดของสอดเข้าไปในวงกลม ตาม ภาพที่เห็นนะครับ แล้ว แล้วเราก็จะนำปลายเชือก ที่เป็นด้านปลายที่เราทำวงกลมตอนแรก พับแล้วก็สอดเข้าไป แล้วเราก็ดึงให้ตึงครับ พอดึงแล้วก็จะมีลักษณะนี้นะครับ เรา ดึงมันจะแน่นมากแล้วมันจะไม่ขยับ แต่ว่าเราสามารถเลื่อนปมให้ไปชิดกับจุดยึดได้นะครับ การแก้มัดก็แก้ง่ายมากเลยนะครับ ก็ดึงเชือกเส้นเดียวแล้วก็เชือกก็จะหลุดหลุดเลย โดยไม่เกิดปมเกิดอะไรให้ แก้ยากนะครับ ต่อมาเป็นการล็อก วัตถุตรงกลางนะครับ ล็อกของตอนวันนี้คลิปนี้ผมจะ นำท่อมาเป็นตัวอย่างนะครับ ผมจะสอดเชือกมาจากด้านล่างแล้วก็ม้วนกลับเข้าไปข้างบนนะครับ แล้วก็นำกลับไปพันอ้อมเชือกที่มาจากจุดยึดจุดแรกครับ หลังจากนั้นเราก็ดึงเชือกให้ตึงทั้งสองด้านนะครับ มันจะทำให้เชือกทั้งสองด้านตึง และเหมือนเป็นการล็อกไม่ให้ วัตถุเรา เลื่อนซ้ายขวานะครับ ในการมัดให้ตึง ผมจะมีสองรูปแบบที่จะมาสาธิตให้เพื่อนๆดูครับ โดยรูปแบบที่หนึ่งนะครับ ผมจะแยกเชือกเป็นด้านซ้ายด้านขวา ตามที่ตามในคลิปนะครับ ผมจะนำเชือกด้านขวามือ มาวางทับบนเชือกซ้าย แล้วก็นำนำเชือกซ้ายมือมาพันตรงตรงเชือกขวามือนะครับ โดยรอบที่สองเนี่ยจะพันไปด้านในครับ หลังจากนั้นมันจะเกิดเป็นเป็นห่วงนะครับ แล้วเราก็นำเชือกด้านที่เราไปล็อกกับตัวยึดของกระบะรถเข้ามาสอดกลับเข้าไปในห่วง แล้วก็ดึงให้ตึงเลยครับ ตึงเท่าที่แรงจะดึงไหว ตามในคลิปนี้ผมดึงจนรถโยกเลยนะครับ แล้วเราก็นำมือมาบีบตัวเชือกไว้ไม่ให้มันคลายตัวครับ แล้วเราก็เอาปลายเชือกมาล็อกไว้ครับ มัดล็อกไว้ก็เป็นอันเสร็จครับ เรามาทดสอบความตึงกันนะครับ ผมจะใช้นิ้วลองยกท่อดูนะครับ มันตึงจนมันดีดกลับไปที่รถเสียงดังมากเลยนะครับ มาดูการแกะนะครับ แกะของรูปแบบที่หนึ่ง ก็แกะตามปมที่เรามัดนะครับ รูปแบบที่หนึ่งจะแกะง่ายครับ จะไม่เกิดปม จะไม่ทำให้เจ็บมือ จะไม่ต้องออกแรงครับมาดูการมัดในรูปแบบที่สองนะครับ ก็จะใช้มือขวาม้วนเชือกสักสองรอบหรือสามรอบก็ได้นะครับ แล้วเราก็ใช้มือซ้ายเนี่ยสอดเข้าไปในในห่วงที่เราม้วน เราจะได้ห่วงในการล็อกเชือกครับ แล้วก็นำเชือกที่ไปสอดที่กระบะมาดึงให้ตึงเหมือนกันนะครับ ก็ล็อกก็เป็นอันเรียบร้อยครับ แบบนี้ก็ง่ายเหมือนกันครับ แต่มันจะแตกต่างตรงตอนแกะครับ ตอนแกะเนี่ยเราต้องใช้ออกแรงดึงนะครับ มันจะเป็นปมล็อกตรงนี้ ดึงแล้วเชือกจะกลายแล้วเชือกเราเนี่ยมันจะหมุนเป็นเกลียวครับ อันนี้คือเชือกนิ่มมันก็เลยไม่ค่อยมีผล แต่ถ้าเป็นเชือกสีชมพูมันจะมีผลมาก แล้วก็ถ้าเป็นเชือกแบนเนี่ยจะแกะปมในรูปแบบที่สองได้ยากมากเลยนะครับ ผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ในการไปใช้ใน ชีวิตประจำวันมัดของท้ายกระบะมัดราวตากผ้าหรือว่า จะใช้ในรูปแบบไหนก็ปรับเปลี่ยนได้ตาม การใช้งานนะครับ และผมก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามช่อง MJ DIY ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ